นี่เราสิมาทอดมันเทศเนาะจ้ะ เรากินทอดกล้วยมาหลายรอบ เราก็สิมาลองเอามันมาชุบแป้งทอดลองเบิ่งเนาะ อันนี้เราก็สิใช้แป้งทอดของเวียดนามเนาะจ้ะ เราก็สิเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้ะ อันนี้เราก็ทอดเสร็จแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเบิ่งเนาะว่ามันกรอบบ่ ก็จะมีงาขาวงาดำให้แล้วเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นมันทอดที่มันสำเร็จรูปแล้วเนาะจ้า เอาไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเนาะจ้า คลิปนี้ง่ายๆเนาะ พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า